คือแต่ก่อนเนี่ยคือไมค์เนี่ยมีโอกาสได้เป็นแขกรับเชิญในหนังต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นตอนที่เล่นเป็นตึกโป๊ยไก่หรืออะไรก็แล้วแต่คือส่วนใหญ่ก็จะได้เป็นแขกรับเชิญเพราะว่าในจีนเนี่ยคือคนต่างชาติค่อนข้างที่จะยากมากเลยที่จะได้บทเอ่อหลักที่เป็นหนังภาพยนตร์อะไรเงี้ยซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นภาพยนตร์ เอ่อที่เป็นหนังเรื่องแรกของไมค์เลยก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากครับที่ได้รับโอกาสนี้มา ชื่อหนังเรื่องนี้ชื่อว่า Nobody But You ครับใช่คือเรื่องนี้ก็เป็นพระเอกเต็มตัวเลยครับผมก็เป็นพระเอกของหนังภาพยนตร์เป็นครั้งแรกเลยครับก็ ฝึกภาษาจีนเพิ่มเติมอันเนี้ยเพราะว่าจริงๆคือ เรื่องนี้ต้องใช้เสียงของตัวเองที่แบบ สำเนียงเป๊ะมากจริงๆด้วยอะไรเงี้ยครับตัว character ในหนังเรื่องนี้ก็เป็นคนเลวที่น่าสงสารครับตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากครับเป็นคนธรรมดาซึ่ง เอ่อเราก็ต้องพยายามเล่นให้ให้ธรรมดาเข้าไว้แบบไม่ไม่ประดิษฐ์การแสดงมากอะไรเงี้ยครับผมใช่ใช่คือไมค์เพิ่งปิดกล้องซีรีส์ไปเอ่อเรื่อง Speed and Love นะครับผมซึ่งก็ไปเป็นแขกรับเชิญพิเศษให้กับเอสเตอร์ด้วยครับเอสเตอร์อยู่แล้วก็บินมาต่อหนังเรื่องนี้เลยอะไรเงี้ยครับผมจริงๆในอนาคตมี plan ว่าอยากจะกลับมาทำเพลงก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสได้ กลับมาเอ่อทำเพลงอีกครั้งหนึ่งก็อยากจะฝากทุกคนไว้ด้วยครับ